สวัสดีฮะ ผมจะมาเปิดน้องหูเทาด้วยการเอาน้องฉีฉีมาล่อที่หน้าบ้านของน้องนะครับ มาดูกันว่าวิธีนี้มันจะได้ผลไหม แล้วก็ ผมคิดว่าผมไม่น่าจะเป็นคนที่ดวงเกลือขนาดนั้น เชื่อ <laughs> ได้ตุนอีกแล้ว
けもし忘れたらなくもない。
เป็นการสุ่มที่ประสบมาก อันเนี้ยทองแล้วแน่ๆ ผมมั่นใจ เพราะมันครบแล้ว <laughs> แต่ที่สำคัญคือเราต้องมาลุ้นว่ามันจะหลุดเลทไหม รอบที่แล้วผมได้อายากะไปอะ
お菓子でも食べて
ยา
一息ついたら？一皿持ってきたんだよ。
<laughs> ไม่หลุดเลท เยี่ยม เยี่ยมเลย อุ้ย ได้ตุ่นมาอีกหนึ่ง โอเค เรามาต่อด้วยตู้แห่งความอุบาท กดไปเลยฮะ ก็ อย่างที่เห็นครับ เปิดไปแล้วประมาณ 60 วาได้ ก็ขาดอีกประมาณแค่ 10 โลเท่านั้น ก็คือตอนนี้ผมไม่มีเพชรเปิดแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปฟาร์มเปิดอีก เอ้ย ไม่ใช่สิ ขอไปฟาร์มหาก่อนอีกสัก10 โล จะได้ทำการเปิดให้ดูกันนะฮะ สำหรับโฮมา โอเค ก็กลับมาแล้วนะครับ สำหรับ การเปิดอีก 10 โลสุดท้ายคือ ไม่มีการันตีอะไรนะฮะ ก็ หลังจากที่เปิดไป 60 กว่านะเนาะ ก็ตอนนี้คือผมตื่นเต้นมากเลยที่จะได้ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแล้ว แต่อย่าหวังเยอะเลยฮะ เพราะว่า ถ้าหวังเยอะเนี่ย เราจะผิดหวังฮะ ก็ ไปพูดพร่ำทำเพลง ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นว่ะ อุ๊ยจิ โอ้ my god โฮมาออก ไม่อยากจะเชื่อ โอ้โห รีบสคริปต์ สุดยอดอะ เชี่ย โอ้โห วันนี้ไม่กล้าออกไปไหนละ โอเค ตอนแรกผมวาด แฟนอาร์ตน้องหูเทาไว้แล้วนะ สำหรับการแก้บนของผม <laughs> ที่ไม่หลุดทั้งหอกทั้งตัวหูเต๋า แต่เผอิญว่าคลิป speedrun ของผมอะถูก ไม่ได้ถูกบันทึกไว้ เพราะว่า คือผมไม่เคยทำคลิป speedrun แบบใน Clip Studio มันเลย fail นะฮะ แต่ สามารถไปกดดูใน Facebook ส่วนตัวของผมได้นะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะ ไว้เจอกันใหม่ Goodbye.